วันนี้เป็นวันที่ 28 แล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ 29 เป็นวันพระนะคณะสัตยาญาติโยม เป็นวันอุโบสถของพระด้วยเป็นวันสิ้นเดือน สิ้นเดือนพฤศจิกายนสิ้นเดือน 12 เดือน 12 ดับวันพรุ่งนี้ เป็นวันพระใหญ่ เป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านถึงวันสำคัญ วันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำ ถือว่าเป็นวัน ธรรมัสวนะเป็นวันปฏิบัติธรรม พวกเราพุทธศาสนิกชน ควรจะให้ความใส่ใจสนใจ เหมือนกับ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์พวก ศาสนาคริสต์ ถ้าก็ให้ความสำคัญ แต่พุทธศาสนาให้ความสำคัญ8 ค่ำ 15 ค่ำและก็วันพรุ่งนี้เป็นวัน15 ค่ำเป็นวันเดือนดับ เขาขอให้พวกเราทุกๆท่าน ถึงวันแล้วก็ให้เตือนตน พยายามเตือนตนบอกตน ถ้าหากว่าพวกเราไม่บอกไม่กล่าวไม่ ตื่นตัววันไหนก็วันเก่า มันก็ เลยไม่ให้ความสำคัญ ไปเลยก็ไม่ดีนะ ไม่ให้ความสำคัญเลยก็ไม่ดีแต่ตามไม่จริง ถ้าว่าพวกเรา ถือฤกษ์งามยามดีเกินไปอันนั้นก็อีกเป็นส่วนหนึ่ง ถือฤกษ์งามยามดีวันนั้นดีวันนี้ฟูอันนั้นเป็นศาสนาพราหมณ์ไปไม่ใช่พุทธนะ แต่ว่าพุทธเนี่ย ทำดีเวลาใด เดือนใดเดือนปีใด วันนั้นดี เพราะขณะนั้นดีเวลานั้นดี แต่ถึงยังไงก็ตาม ถ้าหากว่าเราไม่ได้ถือวันเสาร์วัน ไม่ได้ถือวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำจุดนั้นก็คล้ายๆมันจะล่อยหลอไปเรื่อยๆผลที่สุดถ้าทำดีไปเรื่อยๆมันก็ดี แต่ทีนี้มันไม่ได้ทำดีไปทุกวันนะสิทีนี้ ผลที่สุดก็เลย ล่อยหลอไปเรื่อยแต่ถ้าว่าพวกเรา8 ค่ำนะ พวกเราควรจะมีศีลห้านะ8 ค่ำหรือว่า15 ค่ำ เดือนหนึ่งสัก2 ครั้ง กลางเดือนปลายเดือนน่าจะมี รักษาศีล ห้าควรจะมีศีลห้าให้เคร่งครัด แต่วันอื่นๆก็ไม่ว่าละหลุดหลุดหล่นหล่นไปบ้าง แต่วันสำคัญอย่างนี้เราควรจะให้เข้มงวดกวดขันขึ้น อันนี้ก็เป็น คล้ายๆกับว่าเป็นจิตจะลักษณะเป็นสัจจะในจิตใจของพวกเราส่วนหนึ่ง แต่ตามไม่จริงในครั้งพระพุทธเจ้าก่อนที่จะเป็นวันธรรมัสวนะเนี่ย สมัยนั้นพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณใหม่ ท่านประทับอยู่ที่ วัดเปาเวฬุวันในกรุงแขวงราชคฤห์นะ พระเจ้าพิมพิสารเขาเข้ามากราบเพราะท่าน พระเจ้าพิมพิสารได้เป็นพระโสดาบันแล้วนะ ได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าได้สำเร็จพระโสดาบัน ท่านก็มา กราบมาไหว้พระพุทธองค์ ในศาสนาอื่นในยุคสมัยนั้นเขาก็ วันนั้นเป็นวันสำคัญวันนี้เป็นวันสำคัญของเขาเพราะว่า แต่ละศาสนาของเขาเขาก็ยึด แต่สุดแท้แต่คณาจารย์จะเป็นผู้กำหนด แต่ที่พระเจ้าพิมพิสารเขาพระพุทธศาสนายังไม่มีวันกำหนดก็เลยกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ขอเป็นวันสำคัญในทางพุทธศาสนาพระองค์ จะทรงอนุญาตไหม พระเจ้าพิมพิสารก็เลยกำหนดวัน8 ค่ำ 15 ค่ำ ขอพรจากพระพุทธเจ้าขอให้พระองค์ประทาน พระองค์ก็นั่นนะยินดีประทานพรให้กับพระเจ้าพิมพิสาร อนุญาต ให้พระเจ้าพิมพิสารประกาศ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาพุทธศาสนาก็เลยยึดถือ8 ค่ำ เป็นวันปฏิบัติธรรมเป็นวันฟังธรรมแล้วก็ว่า15 ค่ำ เป็นวันฟังธรรมในทางพระพุทธศาสนาเพราะนั้นขอให้พวกเรา พุทธศาสนิกชนทุกหมู่ทุกเหล่า ที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวให้ฟังนี่ก็ให้ เตือนตนให้เตือนตน ว่าเป็นวันสำคัญแล้วก็ให้ปฏิบัติธรรม และก็พร้อมกัน ชีวิตของพวกเรา ในหลักของพุทธศาสนาแล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่หลวงตาของพวกเราเนี่ยบอกกล่าวอย่าตั้งอยู่ในความประมาทนะ ชีวิตของพวกเรา แต่ ถ้าอีกมองอีกมุมหนึ่งก็เหมือนกับว่าพระพุทธศาสนาเนี่ย เอาความตายมาขู่กันเอาความทุกข์มาขู่กันเอาความตายมาขู่กัน แต่ถ้าเรามองอีกในมุมหนึ่งก็ไม่ใช่ ถึงจะขู่แล้วไม่ขู่ถึงจะบอกหรือไม่บอก ชีวิตของพวกเราก็มีจุดจบอย่างเก่าไม่มีอะไรแปลกแตกต่าง ที่จะพูดหรือไม่พูด แต่ว่า ถ้าพูดกล่าวเตือนกันไว้ดีกว่า ในหลักของพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าว่าเตือนกันไว้ดีกว่า เพราะว่าถึงยังไงถึงจะจุดจบก็เถอะ แต่เตือนกันบอกกล่าวกันไว้ เหมือนกับ เขาฝึกหัด ซ้อมกันเอาไว้ว่าเวลาไฟไหม้ บ้าน พวกเราเป็น ผู้จะประจนภัยประจนเพลิงนะ เราควรจะทำยังไง คล้ายๆบอกเขาก็ฝึกซ้อมเอาไว้เหมือนกัน ถ้าเป็นรถดับเพลิงอย่างนี้เขาก็นะวิธีการดับเขาทำยังไงทั้งที่ไฟยังไม่ไหม้นะ แล้วเวลาไฟไหม้บ้านเขาจะทำยังไง เขาเตรียมพร้อมยังไง หรือว่าเวลาคนตกน้ำเราจะทำยังไง หรือเวลามีการจลาจลในสนามบินเราจะทำยังไงเนี่ยหลวงพ่อเขามาวันหลวงพ่อก็ตกใจเหมือนกันนะอยู่ในเมืองอุดรนะ วุ่นวันวุ่นวันเขาวิ่งเอ้ามันเรื่องอะไรวะ ที่ไหนเขาบอกเขาฝึกซ้อมไว้ว่า ถ้ามีจลาจลแบบนี้มีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นในสนามบินของเรา เราจะทำยังไงเนี่ยเขามาฝึกซ้อมมาฝึกสอนกันเนี่ย นี้ก็เหมือนกันถ้าฝึกซ้อมไว้ดีกว่าอย่างพวกเราท่านทั้งหลายว่า อย่างพระพุทธเจ้าท่านว่าดูก่อนอานนท์ เธอระลึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง วันละ100 ครั้ง โดยประมาณพระเจ้าข่า พระองค์ว่าอานนท์ตั้งอยู่ในความประมาท ถ้าเธอระลึกถึงลมหายใจเข้าทุกลมหายใจเข้าหายใจออกนั่นแหละ เธอจึงตั้งอยู่ในความไม่ประมาท อันนี้ก็คือพระองค์ ท่านสอนพระสาวกท่านยกพระอานนท์เป็นตัวอย่างเพราะนั้นให้พระองค์ ก็อย่างจะว่าซ้อมเอาไว้ สอบซ้อมเอาไว้ ในเมื่อถึงคราวนั้นมาถึงเราก็จะวิ่งเข้ามาหา ตัวของเราเอง พอมันมีปัญหาขึ้นมาเกิดขึ้นกับเราเราก็ต้อง ย้อนเข้ามาหาตัวผู้รู้คือใจของเรา แต่ก่อนเราเห็นแต่คนอื่นแต่บัดนี้มาถึงคราวของเราแล้ว เราควรปฏิบัติตนอย่างไรจากนั้นก่อนนะ ไม่ต้องวิตกกังวล การรักษาร่างกายเป็นหน้าที่ของคนอื่นเขานะ เราก็วิ่งเข้ามาหาตัวผู้รู้คือใจแต่ทีนี้กำหนดดูใจอย่างเดียว ใจของเรานึกคิดเรื่องอะไรเนี่ยนะตัวนั้นสำคัญเลย ถ้าว่าเราอยู่ในสมาธิอยู่ในฌานอยู่ในสมาบัติหรือว่าอยู่ในสมาธิความสงบนิ่ง เมื่อเราตายในขณะที่จิตใจของเราอยู่ในความสงบนั่นแหละ พรหมเป็นที่ไปเลยท่าน ถ้าว่าเราระลึกถึงบุญกุศลที่พวกเราได้กระทำเอาไว้ ได้รักษาศีลได้ภาวนาระลึกจิตใจไปในทางกุศล จิตใจของเราก็โน้มน้าวไปทางกุศลไปสู่สวรรค์ แต่ถ้าว่าพวกเรา ในขณะที่ใจของเรา ป่วยขึ้นมาเห็นอนิจจังของไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์ อนัตตาไม่ใช่ตัวตนของเราโอ้ถึงเราจะเกิดมาพบหน้าชาติหน้า เราก็ไม่เว้นเรื่องความแก่ความเจ็บความตายอย่างนี้ เราจะเกิดมากี่ภพกี่ชาติเราก็ต้องเจออย่างนี้ จากนั้นจิตใจของเราโน้มน้าวไปทางเห็น ทุกขังเห็นอนิจจังเห็นอนัตตา ปล่อยวางในจิตใจไม่ยึดมั่นถือมั่น นั่นแหละอาจจะเป็นได้สำเร็จ เป็นพระอรหันต์ได้ง่ายๆก็ได้ในช่วงนั้นแต่ที่ยังไงก็ พวกเราจะตั้งอยู่ในความประมาทสรุปแล้ว เพราะชีวิตของพวกเราไม่ว่าท่านผู้ใดขนาดหลวงพ่อพูดอยู่เดียวนี้ก็เถอะนะ ที่หลวงพ่อพูดนี่ก็คือออกมาจากในใจของหลวงพ่อเหมือนกันหลวงพ่อคิดว่าหลวงพ่อจะ อยู่ในโลกไม่ถึง100 ปี เดี๋ยวนี้เท่าไหร่70 กว่าปีถึง 80-90 ปีเป็นไงคนอยู่ในสภาพ 80-90 ปีเป็นยังไง คงความช่วยตนเองควรความช่วยเหลือตนเองการพยุงตนเองการจะก้าวเปิดไปเดินไปนสถานที่ใดก็ลำบากไปเรื่อยๆเพราะอะไร เพราะร่างกายทุกพลภาพเพราะนั้นขอให้พวกเรา ทุกๆท่านนะในหลักของพุทธศาสนาท่านไว้อย่าตั้งอยู่ในความประมาทเนอให้หวังสั่งสมบุญกุศลไว้เนอ อย่างน้อยออกจากภพนี้ชาตินี้ไปแล้วก็ให้ไปอยู่ในสุคติ สวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งได้ไปพักผ่อนอยู่สวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งแล้วไปเป็นพรหม ก็ยังดีจากนั้นลง มาเกิด ถ้าไม่พ้นทุกข์ในชาตินี้ พระศรีอริยเมตไตรลงมาตรัส เราก็มองดูโอ้พระศรีอานลงไป ตรัสแล้วพวกเราจะได้ลงไปบำเพ็ญร่วมกับท่านและข่าวนี้นะ ก็ลงมาในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรจากนั้นก็ได้ฟังพระธรรมเทศนาของท่านเราก็จะได้พ้นทุกข์กันอันนั้นเราคิดไปในอนาคตคือเราประกอบคุณงามความดีเอาไว้ แต่ถ้าว่าพวกเรา ไม่ได้คิดว่าตายแล้วเกิดนะคิดว่าตายแล้วสูญอันนั้นโอ้ มันไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกันนะ แต่ว่าเราต้องศึกษานะจุดนี้ต้องศึกษา ต้องปลูกศรัทธาไว้ก่อน เชื่อในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เชื่อในครูบาอาจารย์อย่างองค์หลวงตา ที่ท่านแนะนำสั่งสอนพวกเราศึกษา ในพระธรรมเทศนาของท่านนะ ท่านบอกแล้วบอกอีกกล่าวแล้วกล่าวอีกตายแล้วไม่สูญนะ ศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะตายแล้วเกิดอีก สิ่งที่ให้เกิดนั่นคือตัวผู้รู้คือใจนั่นแหละแต่ร่างกายของเราเนี่ยถึงสภาพแล้วมันหมดไปจริงๆมันไม่อยู่นานนะ แต่ว่าบางยุคถึงขั้นก็นานเหมือนกันนะ อย่างพระศรีอริยเมตไตร ท่านว่าอายุของคนในสมัย พระศรีอริยเมตไตรอายุยืนถึง 60,000 ปี ถ้าพูดเราพวกเราฟังดูก็ไม่น่าเชื่อนะแต่ตามไม่จริงท่านตำราท่านก็พูดไว้อย่างนั้นนะ แต่ตามไม่จริงก็ ในศาสนาของพระพุทธเจ้าของเราอายุ100 ปีเป็นอายุไขแต่พระพุทธเจ้าของเราอายุ80 ปีเป็นอายุไข แต่บางครั้ง ภาษาอย่าง พระพุทธเจ้ากัสสปะเนี่ยก่อนพระพุทธเจ้าของเรา พระพุทธเจ้ากัสสปะอายุ 20,000 ปีเป็นอายุไขเนี่ย อันนี้ก็คือแต่ละยุคแต่ละสมัยไม่เหมือนกันแต่ถึงยังไงเอาเถอะนะเราก็ฟังเอาไว้นะเพราะเราไม่ได้เกิดในยุคนั้นสมัยนั้น ถึงจะเกิดมาอายุยืนขนาดไหนก็อยู่ในกฎอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นน่ะเกิดมาเท่าไรก็ตายเท่านั้นแหละยืนขนาดก็ตาย เกิดมาเร็วก็ตายเกิดมายืนก็ตาย ตายมันทุกข์ไหมมันทุกข์ มันทุกข์ก่อนที่จะตายนะ อนิจจังสิ่งไหนไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งไหนเป็นทุกข์เราจะไปยึดว่าเป็นตัวตนของเราได้ยังไง เราจะไปยึดทุกข์ไหนเราจะไปยึดทุกข์ได้ยังไง นี่แหละอันนี้ก็คือ ธรรมะธรรมคำสอนของพุทธะเนี่ยถ้าพวกเราได้ศึกษาแล้วนะ มันเข้ามาสู่ใจทั้งหมดนะคณะทาญาติโยม นี่แหละ ถึงคราวความคับขันมาอย่างไร ทุกข์ยากลำบากคับขันยังไง เราจะไปเน้งจะไปทิ้งที่อื่นนะอย่าไปตกวิตกกังวลอย่าไปทุกข์ เราต้องมองไว้ก่อนเลยแหละ โลกอันนี้โลกอนิจจังนะเกิดมาเท่าไหร่ก็ปล่อยวางทิ้งทั้งหมด ไม่มีใครที่จะเอาไปด้วยได้อย่าง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเรานี่แหละท่านรับผิดชอบขนาดไหน ท่านช่วยเหลือประเทศชาติมาอย่างไรท่านรักประเทศชาติผลที่สุดพระองค์ท่าน ก็ต้องปล่อยวางพระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณท่านได้ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเหาะเหินเดินฟ้าได้อีกดำดินบินบนได้อีกแสดงฤทธิ์ได้ บุญบารมีบุญหนักสักใหญ่ขนาดนั้นพระพุทธองค์ก็ยังอายุ80 ปีพระองค์ก็ละขันปรินิพพาน อย่างองค์หลวงตาของพวกเราอีกเหมือนกันหลวงตาของเราก็นี่แหละเป็นที่รักเคารพ ของพวกเราท่านทั้งหลายแสดงธรรมเทศนา อบรมพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยม ท่านเรานึกย้อนหลังไปแล้วก็ หลวงตาเป็นผู้ห้าวหาญเป็นผู้ มีบุญหนักสักใหญ่แต่ผลที่สุดพระองค์หลวงตา ท่านก็ต้องลามืออีกเหมือนกันเพราะอนิจจังแล้วพวกเราเป็นใคร พวกเราทั้งสี่พวกเราเป็นใคร จะไม่ไปอย่างนั้นใช่ไหม ก็ไม่น่าจะเป็นอีกไม่น่าจะใช่อีกพวกเราจะต้องเดินตามหลังท่านไปเรื่อยๆก่อนที่จะเดินตามหลังท่านไป เรามีเสบียง ในกระเป๋าของเราหรือยัง กระเบียงจะเบียงที่เป็นที่อุ่นใจนะ อยู่ในกระเป๋าของเรามีหรือยัง ถ้าว่าพวกเรามีเสบียงยังไม่เป็นที่อุ่นใจพวกเราควรจะแสวงหานะ แสวงหาบุญกุศลเข้าสู่จิตใจเพื่อเอาเสบียงเดินทางต่อไปภายภาคหน้า ถึงยังไงเราก็ต้องได้ ไปข้างหน้าแน่นอน ไม่เป็นอย่างอื่น ไม่ใช่เอาความตายมาคู่กันเอาความจริงมาแนะนำกันเหมือนกับให้ซ้อมรบไว้เตรียมพร้อมไว้นะ ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นพวกเราจะต้องปฏิบัติอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ลักษณะอย่างนั้นเลย ไม่ใช่พอถึงวันแล้วยังค่อยมาบอกมากล่าวกันมันไปทันนะ อย่างในช่างหลวงพ่อเคยพูดให้ฟัง ในช่างทองอยู่ที่กรุงสาวัตถี ลูกของเขามีหลายคน ลูกชายเลยไปฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า เกิดความเคารพนับถือเลื่อมใส แต่นี่มาชวนพ่อพ่อให้พ่อไปฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าโอ้ท่านแสดงธรรมน่าฟังลึกซึ้งนะพ่อนะ เลยสูจะไปก็ไปซะข้าไปไม่ได้หรอก ข้ายังกิจ ทำการทำงานยังอยู่ในร้านทองถ้าสู่เจ้าไปแล้วใครจะเป็นคนขายสิ่งขายของล่ะ ข้าไม่ไปหรอกไป ไปซะสู่เจ้าจะไป ส่วนเท่าไหร่ก็ไม่ไป พอที่สุดลูกชายไปฟังธรรมเทศนา ถ้าว่าปล่อยให้พ่ออยู่อย่างนี้ พ่อคงจะตายฟรีนะ เราก็ไม่ใช่ว่า อภิชาติบุตรอิสระเป็น ทั้งที่ไปได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าแล้วก็ซึ้งในใจแล้ว ก็น่าจะให้พ่อไปฟังแต่พ่อไม่ยอมไปเลยจะเอาอย่างไงเนาะ เขาก็คิดกันพอคิดก็ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าเลย พระพุทธเจ้าข้าขอพระองค์โปรดไป ฉันภัตตาหารที่ บ้านของข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระองค์จะพงทรงเมตตาพระองค์ ก่อนที่พระองค์จะ ไปณสถานที่ใดท่านก็เพ่งมองดูไปแล้วว่า ใครจะได้รับมรรครับผลในการไปในคราวนี้ครั้งนี้นะ ท่านก็มองเห็นโอ้ตระกูลนี้เขาจะได้เป็นพระโสดาบันเขามีอุปนิสัยอยู่ แต่ว่ากิเลสมันปิดบังกั้นกลางกั้นเขาอยู่ เขามองไม่เห็นแต่เราควรจะไปแสดงธรรมให้เขาฟัง จากนั้นพระองค์ก็รับนิมนต์กับชายหนุ่ม ลูกชายเจ้าของร้านทอง จากนั้นพระองค์ก็ไป พอไปเขาก็ถวายภัตตาหารพระองค์ก็ไปฉันกับพระสงฆ์พอฉันเสร็จแล้ว นาย จะทำยังไงได้นะเท่าแก่ร้านทองเท่าแก่ใหญ่ ขนาดพระพุทธเจ้าไปที่บ้านแล้วไม่มาใกล้ได้ยังไงใช่ไหม เขาก็ต้องมาพร้อมกับลูกๆของเขาทีนี้ พอมานั่งพระพุทธองค์ก็ถามว่าดูก่อนนายช่างทอง เธอจะได้เดินทางไกลนะ โยมจะได้เดินทางไกลนะ และได้เตรียมเสบียงเดินทางไว้หรือยัง และจะไปพักที่ไหนได้คิดไว้หรือเปล่า ได้คิดไว้หรือเปล่า โยมจะได้เดินทางไกลนะ เพราะนั้นให้เตรียมพร้อมไว้นะ เครื่องทัพสัมภาระ เสบียงเดินทางอาหาร กระเป๋าล่มรองเท้าเสื้อผ้าได้เตรียมไว้หรือยัง ถ้าไม่ได้เตรียมไว้นะ โยมจะลำบากนะ โยมจะได้รับความทุกข์ลำบากนะ เพราะได้เตรียมพร้อมในการเดินทางนะ พอโยมเท่าแก่ร้านทองได้ยินเท่านั้นสะดุ้งโหยงเลยโอ้ใช่ เราไม่ได้คิดไว้ก่อนในเรื่องนี้ จากนั้นพระองค์ พอพระองค์พอกลับไปเขาก็ได้ฟังธรรมเทศนา จนเป็นที่ซึ้งใจเขาได้สำเร็จพระโสดาบัน แต่นี่กับพวกลูกๆทั้งหลายก็ได้สำเร็จพระโสดาบันกันมากมายในช่วงนั้นอีกเพราะพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าโน้ท่านเตือนท่านกล่าวเอาไว้ ความหมายก็คืออะไร ความหมายว่าโยมจะได้ตายนะต่อไปภายภาคหน้านะได้เตรียมบุญกุศลไว้หรือยังลักษณะอย่างนั้นแหละ เตรียมเสบียงเดินทางก็ยังบุญของเราพร้อมหรือยัง ถ้ายังไม่พร้อมเตรียมพร้อมนะจะได้เดินทางแน่ๆนะ เตรียมเสบียงเดินทางเอาไว้ถ้าได้เสบียงเดินทางแล้ว นั่นแหละมี บุญมีกุศลในจิตในใจแล้วจะไปณสถานที่ใดมีแต่ความสุข ถ้าหากว่าไม่มีเสบียงเดินทางเนี่ยทุกข์นะ จะไปพักที่ไหน จะไปพักในมนุษย์สมบัติหรือสวรรค์สมบัติหรือพรหมสมบัตินะ ถ้าว่าเราไม่มีที่พักเป็นผู้เลื่อนลอย ไม่รู้จะไปพักที่ไหน เผลอๆกันเนี่ยไปตกนรกหมกไหมไปอีก นี่แหละอันนี้แหละสิ่งเหล่านี้พระพุทธองค์เคยสอนมาแล้วนะคณะสัตยาญาติโยม พวกเราทุกๆท่านนะพระพุทธองค์เคยเตือนมาแล้วสอนมาแล้วนะ ในพระธรรมในพระไตรปิฎกท่านตรัสอย่างนั้นเพราะนั้นหลวงพ่อเองจึง ได้นำมา บอกกล่าวพวกเราทุกๆท่านนะศรัทธาญาติโยมทุกคนนะอย่าตั้งอยู่ในความประมาทสรุปแล้ว ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพร ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา วิวาชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตรายโย สุขี โยโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏานติอายุวันโน สุขัง ปาลังอายุโดภระโดทีโร วันนาโดปฏิภาณโด สุกาสาธาตเมธาเวสุขังสวัติคาสติ อายุงดัตวาพลังวานังสุขันจะ
ปฏิภาณโด
เท ขาโยยาสวาโหติ ยาทายาตุปปาสติ ภวาตุสัพพมังคาละ ราคันตุสัพ
พเทวตา
สัมบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคาลังราคันตุสัพ
พเทวตา
สัมบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคาลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต